สวัสดีนักเรียนชั้นป.4 ทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูรัชนีจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการอ่านการเขียนตัวเลขจำนวนที่มากกว่า 100,000 แต่ไม่เกิน 10 ล้าน คราวนี้เราจะมาทบทวนกันหน่อยว่านักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะเรามาดูรูปภาพนี้ค่ะลูกคิดนี้หน่วย 10 ร้อยพันมีอยู่ 4 หลัก เราก็ใส่แทนตัวเลขเขียนด้วยเลขอาราบิกได้ 2 3 5 4นะเราเขียนเป็นตัวหนังสือตัวเลขไทยและก็ตัวหนังสือตามลูกคิดนี้นะคะต่อไปถ้าเป็นเลขแต่ละหลักมี 9 หรือมี 10 อย่าง 10 หน่วยเราก็อ่าน 10 หน่วยก็คือ 1 10 นะ 9 10 ก็คือ 100 10 10 10 10 ก็คือ 100 10 ร้อยก็คือ 1,000 10 พันเท่ากับ 10,000 วิธีการเขียน นับจากข้างหลังไปหน่วย 10 ร้อยพันหมื่นเขียนว่าเลขอาราบิกเลขไทยตัวหนังสืออันนี้คือ 10,000 10 หมื่นก็คือ 100,000 นะก็จะเริ่มเป็น 6 หลัก 100,000 100,000 100,000 ถ้าเป็น 10 แสน 10 แสนก็คือ 1 ล้าน มีเลข 7 หลักก็คือ 1 ล้าน เขียนในเลขอาราบิกเลขไทยตัวหนังสือได้แบบนี้ อันนี้คือให้นักเรียนลองทำเขียนยังไงนะคะ ก็เขียนทำตามลูกคิดเลย 1,534,236 เป็นเลขอาราบิกเลขไทยตัวหนังสือโดยเฉพาะตัวหนังสือต้องบอกหลักเขาด้วยนะคะ ว่าเขาอยู่หลักอะไร 1 อยู่หลักล้านก็เขียนว่า 1 ล้าน 5 อยู่หลักแสนก็เขียนว่า 500,000 เป็นต้น แล้วจะมีปัญหาตรงที่หลักไหนไม่มีลูกคิดให้นักเรียนใส่ศูนย์อย่าข้ามไป ถ้าไม่อย่างนั้นนักเรียนจะไม่ได้ตัวเลขครบ 7 ตัวหรือ 7 หลักนะถ้าเป็นหลักล้านนักเรียนต้องจำไว้ว่าหลักล้านมี 7 ตัว หลักแสนมี 6 นะคะ เขียนไว้ตามนี้ อันนี้รูปภาพนี้คือหลักพันกับหลักร้อยไม่มี เพราะฉะนั้นหลักพันก็คือ0หลักร้อยก็คือ0วิธีการเขียน หน่วย10ร้อยให้นักเรียนใส่ลูกน้ำเราก็เริ่มหน่วย10ร้อยให้นักเรียนใส่ลูกน้ำ นะวิธีอ่านหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน ล้าน อันนี้2ล้าน วิธีการเขียน นะคะถ้าหลักใดไม่มีจำนวนลูกคิดให้นักเรียนใส่ เลข0จำนวนที่มี6หลักก็คือ มากที่สุดก็คือ แสน นะคะ7หลักก็คือหลักล้าน สรุปบทเรียนจำนวนนับที่เขียนแสดงด้วยตัวเลขที่มี6หลัก เลขโดดทางซ้ายของหลักหมื่นต่อจากหลักหมื่นก็คือหลักแสนนั่นเอง ต่อไปจำนวนนับที่เขียนและแสดง ด้วยตัวเลข7หลัก เลขโดดทางซ้าย หน้าหลักแสนก็คือหลักล้าน6หลักคือหลักแสน7หลักคือหลักล้านให้นักเรียนจำไว้อย่างนี้นะคะ แล้วเสร็จแล้ว ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ 1.1 หน้า 2 กับหน้า 3 นะคะ ทำตามคำสั่งของ แบบฝึกหัดได้เลย ถ้าหากมีข้อสงสัยอะไรเดี๋ยวเราก็ได้คุยกันใน LINE Meeting กันนะคะ ขอให้นักเรียนโชคดี แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ